สำหรับชาวนนทบุรีแนะนำที่นี่เลยค่ะ ร้านพันโอชา อาหารเมืองลับแลที่อยู่แค่ซอยวัดพระเงินแล้วเข้าตรอกเล็กๆมาอีกทีนึง จะมาเจอร้านที่บรรยากาศดีแบบนี้เลยทุกคนอยู่ริมคลองบางม่วงค่ะ จริงๆเขามีโซน indoor ที่มีแอร์ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศก็มานั่งริมคลองแบบนี้ได้ค่ะ เมนูแรกนะคะ ข้าวพันผักห่อไข่ จะเป็นแป้งที่ห่อมาด้วยผักกาดขาวกะหล่ำปีม่วงแครอทผัดแบบมีรสชาติ on top ด้วยไข่ดาวที่เป็นไข่แดงเยิ้มๆ มีน้ำจิ้มสองแบบกินออกแบบแนวสไตล์อาหารเวียดนามค่ะ ยิ่งคู่กับหมูกระจกกรอบๆ ก็คือเป็นออเดิร์ฟที่ดีมาก เมนูต่อไปข้าวคลุกพริกเกลือกุ้งสด จานนี้จัดจานออกมาได้สวยงามมากเลยค่ะ เป็นข้าวห่ออยู่ในใบตอง ตัวข้าวหุงด้วยน้ำอัญชันทำให้สีออกมาน่ากินมากขึ้น ส่วนกุ้งที่เอาไปผัดพริกเกลือก็คือมีรสชาติเค็มๆค่ะ เขาให้มาสองตัวขนาดกลางๆนะคะ นี่และตัวชูโรงก็คือเจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยที่รสชาติจัดจ้านมากทำให้จานนี้ก็คือแซ่บนัวเลยค่ะ เมนูต่อไปแนะนำมากๆก๋วยเตี๋ยวโบก เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ที่ให้เครื่องมาจุกๆ ทั้งกุ้งหมูสับหมูยอ ปลาสลิดกรอบปลาดุกฟูคลุกเคล้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าอร่อยมาก ถ้าใครจะมาไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ที่จอดรถข้างในเยอะมากเลยนะ นี่เอาเมนูมาให้ดูคร่าวๆ อย่าลืมมาลองกันนะ